ดันมาตัวดีกด กดตรงนี้ครับมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้อ่าใช่
อ๋อขอโทษ
ใช่อ่าลงมาตัวดีโอเค พร้อมแล้วซิ่งครับไปตอนนี้เปิดออโต้โฮไว้ พวงมาลัยเนี่ยเดี๋ยวขับไปสักพักจะรู้ว่าพวงมาลัยมันควบคุมง่ายครับมันเป็นไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
สูงดีอ่ะ โอ้มองได้ชัดมากเลย
ใช่
เพราะ
รถมันใหญ่ก็จริงแต่ทัศนวิสัยมันดีมันมองง่ายครับเสา เอ อะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยบังอะไรมากเท่าไหร่
ปกติแล้วพอจะขับรถ รถเตี้ยๆไง
อืม ดีดีอาจจะต้องลองแบบว่าเป็นมิติใหม่บ้างนะเฮียปอนะ นะ
อยากได้อยู
เออ
่
<laughs> เออก็ต้องแบบว่านิดนึงนะลองดู
<laughs>
เนี่ยลองขับได้เลยเฮียอยากขับไงก็ได้ให้กลับไปร้านเฮียถูกแค่นั้นนะพอ
ไปชะอำก่อนนะ
เออก็ดีนะ <laughs> ไปรับลมหน่อย <laughs> เผื่อได้เรียนรู้รถใช่ไหมเรียนรู้รถ
โอ้ ช่วงล่างดีมากนะ
ใช่ครับ
ต้องลองแบบระยะยาวๆนะ
ใช่ ตัวเนี้ยช่วงล่างอ่ะคือชัวร์หายห่วงสบายใจได้ว่าเราขับนี่คือแบบว่าปลอดภัยแน่นอน ตัวเนี้ยระบบความปลอดภัยถ้าเป็นเกี่ยวกับช่วงล่างโดยตรงมันจะมีระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำด้วยหรือว่าระบบ อาร์ โอ เอ็ม
ค่ะ
คือเราเราเราทำอยู่เป็นเจ้าเดียวในตลาดถ้าสมมติรถมันสูญเสียการทรงตัวอย่างรุนแรงเนี่ยมันจะมีการไปช่วยเบรกในบางล้อโดยอัตโนมัติเพื่อให้รถมันยังควบคุมได้โดยที่เราไม่ต้องไปกังวลกับตรงนั้นเลย อย่างเงี้ยครับแล้วก็พวกอ่าระระบบ
อืม
traction control ระบบป้องกันการลื่นไถลอะไรเงี้ยมันก็มีครบ นะส่วน ตรงนี้โหมดการขับขี่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นตัว โฟร์ wheel มันก็จะมีสี่โหมดให้อยู่แล้ว นะตัวนี้มันก็จะมีหกโหมดเนาะแต่ว่าสี่โหมดหลักของเขาเนี่ยที่จะใช้ประจำเลย on road ก็ จะมีโหมดทั่วไปโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงแล้วก็โหมดถนนลื่น เนี้ยแต่ละโหมดมันก็ตอบสนองแตกต่างกันไป เงี้ยฮะ แต่ถามว่าแบบว่าได้ใช้งานจริงไหมใช้งานได้จริงแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวนะสมมุติว่าถ้าหน้าหนาวไปเที่ยวเขาแล้วแบบว่าเดี๋ยวกลัวกำลังรถไม่ไหวไม่ต้องกลัวฮะ
เยี่ยม
อ่ารถไอติมก็ยังไปจอดบนนั้นได้เลยไม่ต้องกลัว <laughs> ใช่ไหมเราขึ้นไปยอดดอยสูงรถไอติมยังไปโผล่นั้นได้เลย
เยี่ยมเลย
โอ้ยของเราเหลือๆอยู่แล้วครับกำลังเราเหลือ สองร้อยสิบแรงม้าสบายๆครับเครื่อง สองจุดศูนย์
โฉมใหม่สวยมากเลยนะ
ใช่
หน้าสวย
ใช่
ท้ายสวย
ใช่ ที่สำคัญน่ะก็คือเรื่องของสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องภาษีนะต่อปี
ค่ะ
ภาษีต่อปีเราอะครับจะถูกเพราะว่าเราเครื่องสองพัน ภาษีก็แบบว่าสามพันมีทอนนะนิดๆหน่อยๆอืมแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องภาษีครับสบาย
กำลังจะถามอยู่พอดีเลย
เนี่ย แล้วเครื่องเราเครื่องเงียบนะเป็นเครื่องดีเซลแต่ว่ามันไม่ดัง ห้องโดยสารเงียบ
กี่กิโลลิตรนะคะพี่
ตัวนี้เฉลี่ยนะครับก็จะถ้าอยู่นะครับต่างจังหวัดเนี่ยวิ่งทางยาวๆเนี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรลิตรครับ ถ้าในเมืองก็ประมาณ สิบ โลนะครับสิบ
อืม
สิบเอ็ด โลลิตรเนาะก็อยู่ที่การขับขี่การใช้งานด้วย นะครับแต่โดยทั่วไปแล้วก็คืออ่าค่าเฉลี่ยมาตรฐานก็จะเป็นตามที่บอกก็จะประมาณนั้น
เยี่ยม
ไม่เหมือนขับรถกระบะใช่ไหม
อืมไม่เหมือนเลยอะเหมือนขับรถเก๋ง
<laughs> ใช่
นิ่มเลยนะ
นิ่มเลยครับ ตัวนี้เขาปรับหลายอย่างสำหรับตัว Ford Next Gen Ranger เนี่ย ปรับฐานล้อกว้างขึ้นยาวขึ้น แล้วก็ปรับตำแหน่งโช้คออกมาอยู่นอกแชสซีด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ลักษณะคือถ้าสมมติโช้คจะตั้งอยู่ตำแหน่งตรงแต่ก่อนนะตอนนี้มันจะออกมาอย่างนี้ มันเหมือนคนยืนกลางขาออก
อ๋อ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะได้ในเรื่องของความมั่นคงในช่วงล่างอะมากขึ้น แล้วก็เขาปรับแหนบปรับอะไรเนี่ยพอปรับแล้วมันได้ความนุ่มนวลเข้ามาเสริม
ค่ะ
ตอนนี้เราต้องบอกว่า Ford เนี่ยมีเอกลักษณ์ของตัวเองละ คือไม่กระด้างเกินไป นะครับ แล้วก็ไม่นุ่มยวบเกินไป อ่ามันก็ชัวร์ครับขับแล้วชัวร์ปลอดภัยแน่นอน
รู้เบรกแล้ว แล้วก็เราเป็นคนตัวเล็กไงแล้วก็เราก็ห่วงว่าจะปรับเบาะได้นั่งไม่พอดีกับ
เริ่มรู้แล้ว ครับ
กับเอ่อ ลักษณะ ของตัวเราแต่นี้แม่ง
อืม อืม
พอดีเลยพี่
พอดีเลยใช่ไหมครับ
พอดีเลย
พอดีทางกายภาพแล้วนะ
<laughs>
นะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าสมมุติว่าช่วงที่ไปออกทริปเที่ยวนะถ้า เนี่ยแล้วขายดีขนาดนี้เอาเวลาไหนไปเที่ยว
ใช่แล้วไม่ค่อยได้เที่ยวกะว่า
<laughs> อืม
คือ รถจะอยากใช้กระบะเพราะว่า
ครับ
เอ่อที่บ้านอ่ะคือว่ามันจะมี เอ่อเลี้ยงแมวด้วยก็คือจะจะ
อื
จะเอาน้องแมวไปหาหมอได้แล้วด้านหลังก็สามารถขนของได้แต่ดูแล้ว
ม อืมใช่
ดูแล้วกระบะด้านหลังนี่ น่าจะขนเข้าไปได้มันห้าร้อยหัวได้นะ
โดสบาย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็ได้เหมาแล้ว
เออ <laughs> จัดไป จัดไป อืม แต่จริงๆแต่จริงๆเนี่ยถ้าแบบว่าถ้าอย่างแบบเฮียปอมาขับอย่างเงี้ย
ต้องไป ค่ะ
เอาเอาความรู้สึกตอนนี้เลยที่อยู่บนรถเลยเนี่ย
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ
ความรู้สึกมันมัน ฮะ
เฮียเฮียที่เรียกว่าอะไรนะ เฮียปออย่าอย่าเพี้ยนนะ
เฮียปอ ไม่ปลอมนะ
ไม่ไม่อย่าอย่าเรียกเพี้ยนนะเพื่อนเพื่อนชอบเรียกเพี้ยนลอยๆหน่อย
ทำไมอ่ะ อ๋อทำไมอ่ะเรียกยังไง
เฮียปอ
อ๋อ เขาเรียกเราเขาเรียกเราแปลกๆนะพี่
เออแบบ อ่ะถามใหม่ถามใหม่ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เออ อ่า โอเคความรู้สึกอ่าจริงๆเนี่ยขับขับขับตอนแรกเลยจนจนแบบตอนเนี้ยอันนี้เรายังไม่ได้ใช้อยู่ในย่านใช้ความเร็วเนาะ
ค่ะ
นะครับเป็นยังไงบ้าง
ปกติเนี่ยปอจะไม่ค่อยไม่ ไม่ค่อย ชอบกระบะตั้งแต่ต้นแล้วค่ะคือปอเอาเอาแรกๆคือ
อืมครับ
Wildtrak เนี่ยมันเป็นมันเป็นรถในใจอยู่แล้วเพราะว่ามันมีรุ่นน้องบอกว่าเป็นรถที่ดีมากจนจนวันเนี้ยมาลองขับรู้แล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ
ชอบเลย รู้สึกชอบแล้วก็
รักเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ อยากได้ละ แต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเซลล์เขาใจดีหรือเปล่าสาขาเนี้ย
<laughs> อื มจะบอกเลยว่าใจดีใจดี
ฮะ จริงเหรอ
จริง จริงๆใจดีมากด้วย
<laughs> แถมแถมเยอะใช่ไหมคะ
โอ้แถมแถมแหลกเลยครับผม
เยี่ยม
นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยพอหลังคลิปนี้ออกไปอ่ะ นะมีคนนะมาออกรถกับฟอร์ดพระรามห้ารู้ไหมว่าร้านอาหารร้านแรกที่ให้กินคือร้านไหนรู้ไหม ร้านเฮียปอกระเพาะปลา
โอ้โห
เออเดี๋ยวพาเขามากินด้วย
ห้ามโกหกนะ
เออไม่โกหก
เดี๋ยวมารอตั้งตีสี่เลยนะ
อุ้ย รอตีสี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมา
<laughs> ร้านเปิดสิบเอ็ดโมงร้านเปิดสิบเอ็ดโมง
อ่ะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
สิบเอ็ดโมงค่ะเปิดสิบเอ็ดโมงปิดสามทุ่มครึ่งค่ะเปิดเปิดทุกวันนะคะ
ครับ สามทุ่มครึ่ง อ๋อเปิดทุกวันนะครับผมนะเฮียปอก็มาอยู่ร้านเรื่อยๆจะวนไปมาสามสาขาใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
อ๋อโอเค
เยี่ยมเลย
นะ
เฮ้ยชอบอ่ะขับนุ่มดีอ่ะ
เดี๋ยวลองเนี่ยตรงยูเทิร์นตรงเนี้ยลองแบบแตะเบรกน้อยๆแล้วลองหักพวงมาลัยแล้วลองหักพวงมาลัยคือแบบ
ไม่ ไม่กล้ามเป็นไฟแดงอยู่
รถมันเอาอยู่ อืมเอาเลยลองดู
ใส่เข็มขัดยัง
แล้วเรียบร้อยใส่พระด้วยตอนเนี้ย ปลอดภัย
<laughs> เราเล่นเราเล่น
ได้เนี่ย คือรถเนี่ย อ่ะให้ดูเลยช่วงล่างเรา
ว้าว
อย่าหาว่าเราขายฝันจริงๆเนียนๆเออเนียนๆเขาต้องหลบแล้วนะรถเราแรงเห็นไหมเนียนๆนี่เหยียบแป๊บเดียวเป็นไง
ลบหน่อย ลบหน่อยลบหน่อยน้อง ปูดเลยอะ
ปูดเลยใครบอก สองจุดศูนย์ เราไม่แรงนะแรงนะ
ปูดเลยปูดเลยปูดเลย
<laughs> อืมปูดเลยเหยียบปูดเลย
ยังไงระยะยาวๆหน่อย เดี๋ยวอาจจะขอเข้าไปที่โชว์รูมอาจจะลองขับยาวๆหน่อย
อ่า
พอวันนี้
วันนี้อาจจะติดธุระ
ใช่แล้ว
นะเอาเป็นเท่านี้ไปก่อน เนี่ยเส้นนี้เขาติดว่าห้ามวิ่งเกินร้อย
อืม
นะฮะเพราะ test drive ทุกรอบก็เกินร้อยทุกรอบ <laughs> รถมันขับเพลินไปหน่อย เพราะบางทีลูกค้าบางคนเนี่ยลองมาขับฟอร์ดเขาบอกว่าฮะร้อยยี่สิบแล้วเหรอคือแบบก็อาจจะไม่รู้สึกเนี่ยเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยอย่างเส้นเนี้ยเราขับมามันจะเจอลูกที่แบบกระเด้งกระดอนอยู่ตลอดทาง
ค่ะ
เนี่ยอย่างตรงนี้ก็ได้มันแทบจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลยน้อยมากที่จะขึ้นมา
เออเออ เออใช่นะ รถปอนี้ตึงตั้งตึงตั้งเลยอะ
ใช่ ธรรมดาฮะ
ทำ
เป็นเป็นรถคนทำมาหากินธรรมดา
ทำเตี้ย <laughs>
รถคนทำมาหากินมันต้องบุกบุกลุยๆอย่างนั้นแหละใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืมอ่า เนี่ยเนี่ยซิ่งมากๆเนี่ยเหยียบแป๊บเดียวก็มา นี่ เนี่ยขับสบายเห็นไหม
เฮ้ย ดีว่ะ
ขึ้นแล้วเนี่ยแปดสิบละแป๊บเดียว
ดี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 
ใช่
สุดยอดว่ะ
แล้วมันนิ่งด้วย นี่การันตีเลย
ไม่รู้สิบ speed น่าจะเจ๋งขนาดไหนนะนี่แค่หก speed เอง
แต่อันนี้อันนี้อันนี้เกียร์สิบ speed
สิบเหรอตัวนี้สิบเหรอ
ใช่ตัวนี้เกียร์สิบ speed มันได้ความนุ่มนวลอยู่แล้วจังหวะเปลี่ยนเกียร์
อ๋อ
คือเกียร์สิบ speed ในข้อดีบางคนอาจจะมองว่าทำไมเกียร์มันเยอะแยะจังหนึ่งเลยคือจังหวะการเปลี่ยนเกียร์เราได้ความนุ่มนวล
ค่ะ
สองก็คือเรื่องของอัตราการทดเกียร์ก็ดีขึ้นระบบเกียร์ตัวเนี้ยที่เขาใส่เข้ามาครับมันเป็นระบบเกียร์ที่เป็นลูกรหัสเกียร์ลูกใหม่ด้วยใส่กับเครื่องยนต์ชุดนี้
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาขับอะครับมันตอบสนองเราดีอยู่แล้ว นะ
อ๋อ
นะเขาเรียกว่าอัตราเร่งขั้นต้นจนถึงขั้นปลาย
ค่ะ
ไปได้สบายๆ
เยี่ยมเลย
อ่า พุดปาดโอ้โหดูเผลอแป๊บเดียวคนเต็มร้านละ พ่อแม่เด็กหรือเปล่าเอ่ย
<laughs>
ไม่ได้มีลูกค้าประจำ
ก็บางทีเขาก็มาซื้ออาหารก่อนนะคะ
อ๋อโอเค นี่
นี
เนี่ยลองคิดสิ่ว่ามามามาร้านขับฟอร์ดมาอยู่หน้าร้านทุกวันทุกวัน แล้วรถขับสนุกขนาดนี้ก็ต้องขับทุกวันแน่เลยอ่ะ
ใช่แล้ว ดู ดูไม่ตอนแรกคิดว่าเทอะทะนะ โอเคอยู่นะ
อืม นี่ดูกล้องเห็นไหมพอเข้าเกียร์ถอยหลังกล้องทำงานทันที
พอถนัด เออ
อืมถนัดกระจกข้างมากกว่า
ใช่
เนี่ยสายแมนนวล
<laughs> แต่ว่าก็เออใช่
ใช่ชัดมากแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเวลาเราจะดูว่าติดไม่ติดอะไรนี่เห็นไหมเราซูมได้เห็นไหม
อ๋อ
นี่พอเราซูมปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นด้วยว่าเนี่ย องศาของล้อเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
นี่ โอเค
ใหญ่นิดนึงไหม
เฮียต้องระวังนะเดี๋ยวลูกค้าเฮียออกจากร้านไม่ได้นะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวนะนิดนึง
โอเค ได้
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวไปส่งเฮียกัน
เฮงๆนะ
ครับ